สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็อยู่กับผมแชมป์จากช่อง Champ Rider นะครับทุกคนในคลิปนี้นะครับผมจะมาทำการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับให้กับเจ้า Aerox ของผมนะครับซึ่งน้ำมันเครื่องในรอบนี้นะครับผมเลือกใช้เป็นยี่ห้อนี้ครับ MOTUL นะครับ MOTUL 7100นะครับหรือที่ชาว biker อย่างเราเรียกว่าหมูตุ๋นน้ำแดงนะครับก็ตัวนี้ก็เป็นเบอร์ 40 นะทุกคน 10W40 ครับนี่ครับก็เป็นของแท้นะครับทุกคนนำเข้ามาจากบริษัท MOTUL ไทยแลนด์นะครับนี่ครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาถ่ายกันเลยครับก็เริ่มจากนะครับถอดน็อตใต้อ่างน้ำมันเครื่องนะครับถอดออกมาเลยครับ ก็ระหว่างนี้นะครับเราก็ปล่อยให้น้ำมันเครื่องนะครับอันเก่าไหลออกมาให้หมดก่อนนะครับทุกคน นี่ก็เป็นตะแกรงกรองน้ำมันเครื่องนะครับของ Aerox นะทุกคนจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือสภาพน้ำมันเครื่องเก่านะครับก็เป็นของ Amsoil นะครับ ตรงนี้เป็น Amsoil Scooter นะครับทุกคนที่ผมใช้งานมาเป็นระยะทาง 2,600 กิโลนะครับ ก็สภาพก็เป็นแบบนี้เลยครับก็ค่อนข้างที่จะดำนิดนึงนะทุกคน ส่วนตรงนี้นะครับเป็นชุดไส้กรองนะครับชุดตะแกรงกรองน้ำมันเครื่องนะครับก็ทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ครับขาวๆสะอาดสะอาดแบบนี้เลยนะครับทุกคน โอเคครับเดี๋ยวเราไปประกอบกันครับแล้วเราก็ไปเติมน้ำมันเครื่องกันนะครับ โอเคครับทุกคนก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายของเราแล้วนะครับก็คือการเติมน้ำมันเครื่องตัวใหม่นะครับลงไปในเครื่องยนต์ของเรานะครับซึ่งน้ำมันเครื่องในรอบนี้นะครับผมใช้เป็นของ MOTUL นะครับ MOTUL 7100ครับเบอร์ 10W40 นะครับหรือศัพท์ย่อของ biker เราก็เรียกว่ารุ่นหมูตุ๋นน้ำแดงนะครับในส่วนของตัวนี้นะครับเป็นเกรด MA2 นะครับทุกคนเป็นของรถเกียร์นะครับที่ผสมเอสเตอร์ลงไปด้วยนะเพิ่มความลื่นไหลให้กับเครื่องยนต์ของเรานะครับแต่เราเอามาใช้กับเกรด MB ได้นะ MA2 ใช้กับ MB ได้ครับไม่มีปัญหาอะไรแต่เราอย่าเอา MB ไปใช้กับรถเกียร์นะทุกคนอันนี้ไม่ได้นะครับนี่ครับรอกระป๋องเขาก็เป็นแบบนี้นะครับเนี่ยผมสังเกตเห็นไหมเป็นสีน้ำสีแดงๆนะทุกคนเดี๋ยวผมเทดูนะครับว่าเป็นยังไงนะตัวนี้ผลิตที่เวียดนามนะทุกคนแต่เป็นของล็อตใหม่นะทุกคน นี่ครับ ผลิตเมื่อวันที่5นะครับเดือน10ปี2022นะครับ MOTUL เป็นน้ำมันเครื่องของสัญชาติฝรั่งเศสนะครับเดี๋ยวเราลองมาใช้ดูนะครับว่าใช้ได้เป็นยังไงนะครับ โอเคเติมกันเลยนะครับ มาครับทุกคนเติมกันเลยครับเดี๋ยวแกะก่อนครับอันดับแรก อู้ ทำดีนะ ดึงขึ้นมาเลยนะครับแบบนี้โอ้โห นี่เห็นสีแดงแล้วทุกคน เนี่ยของเขาก็เป็นแบบนี้เลย เหมือนจุกเปิดน้ำมันพืชเลยนะทุกคน นี่ เปิด เวลาผมเปิดน้ำมันพืชทีไรนะมันชอบขาดนะ <laughs> ไม่เคยได้ดีสักทีนะ โอ้อันนี้เปิดง่ายครับ ดมกลิ่นหน่อยโอ้กลิ่นหอมมากเลย ผมขอดมกลิ่นหน่อยนะครับ โอ้กลิ่นหอมมากเลยทุกคนโอ้โห สมชื่อนะ7100นะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเติมกันเลยนะครับแต่กลิ่นหอมมากจริงโอ้โหสุดยอด เติมลงหมดแล้วนะครับโอ้โหเป็นสีแดงเลยสมชื่อหมูตุ๋นน้ำแดงจริงนะครับตัวนี้ Aerox ของผมใช้อยู่ที่900มิลลิลิตรนะครับกระป๋องนี้เป็นกระป๋อง1ลิตรนะครับก็เหลือไว้100มิลลิลิตรนะครับเอาไว้ top up นะครับเอาไว้เติมเวลามันพองก็เติมไปเลยครับ เกือบหมดกระป๋อง โอ้โหกลิ่นหอมสะใจเหมือนแชมพูยาสระผม ในครัวเรือนเราเลยครับ น่าจะโอเคแล้วนะเดี๋ยวผมลองวัดดูก่อนนะครับทุกคน มาครับทุกคนเรามาเช็คระดับกันนะครับ นี่ครับก็อยู่ในระดับที่เราต้องการแล้วนะครับอยู่ขีดบนสุดของก้านวัดนะครับ ก็เดี๋ยวเราปิดนะครับเราออกไปทำการเทสกันนะครับว่าน้ำเครื่องตัวนี้นะครับ เติมแล้วนะครับให้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบการวิ่งกันเลยนะครับ
ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปทดสอบน้ำมันเครื่องกันเลยนะครับว่าน้ำมันเครื่อง MOTUL 7100เนี่ย เปลี่ยนแล้วจะเป็นยังไงนะทุกคน ลองจากอัตราเร่งก่อนดีกว่าครับทุกคน เป็นยังไงเป็นยังไง โอ้เลื่อนดีอยู่นะ โอ้เข้าท่า เลื่อนดีอยู่ครับทุกคน เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวมอยมอไซค์ โอ้คันเร่งลื่นดีอยู่ครับทุกคน นุ่มลื่น smoothie มากๆถ้าเทียบกับตัวก่อนที่ผมเคยใช้นะ ผมว่าตัวนี้ดีกว่านิดนึงครับ MOTUL 7100ตัวนี้เป็นน้ำมันเครื่องที่มีส่วนผสมของเอสเตอร์นะครับ เอสเตอร์ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบของน้ำมันเครื่องกรุ๊ป5นะทุกคนเขาก็จะมาผสมในน้ำมันเครื่องตัวนี้ด้วยนะครับ ก็จะให้ความรู้สึกที่มันลื่นกว่าน้ำมันเครื่องกรุ๊ป3หรือกรุ๊ป4นะครับทุกคน โอเคเลย กลิ่นหอมด้วยนะครับ สำหรับน้ำมันเครื่องตัวนี้ ใช้ได้นะ ก็อาจจะต้องลองใช้อีกสักพักหนึ่งนะครับสัก 2,000 กิโลครับแล้วค่อยมาว่ากันอีกทีนึงว่ามันจะเป็นยังไงนะ ก็เดี๋ยวน้ำมันเครื่องตัวนี้ MOTUL 7100หมูตุ๋นน้ำแดงเนี่ยเดี๋ยวเราจะมารอดูอีกทีนึงนะครับว่าเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมใช้งานไปสักพักนึงนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตในใต้คอมเมนต์ให้ดูเรื่อยๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่เดินทางออกไปเที่ยวปีใหม่กันนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับเดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพทุกคนเลยนะครับ สำหรับปีใหม่นี้นะครับผมขออวยพรให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆครับสุขภาพแข็งแรงนะครับเดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายใดๆทั้งสิ้นทั้งปวงเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับทุกคนบ๊ายบาย